ลักกันวันตุย ใครดูจบแล้วมาคุยกัน ใครยังไม่ดูข้ามก่อน spoil หนังโดยรวมสนุกดีนะครับผมชอบนะมันเป็นเรื่องที่แบบหนุ่มแบงค์คนหนึ่งที่แบบว่าต้องการหาเงินแล้วก็ใช้เงินเกินที่ตัวเองจะหามาได้ ตัวร้ายผมว่าไม่ใช่คนนี้ และไม่ใช่คนนี้ แต่เมียพระเอกนั่นแหละ ตัวเมียพระเอกเนี่ยตัวดีเลย ตัวทำให้พระเอกต้องดิ้นรนต้องไปทำอะไรแบบเสี่ยงๆเออ ตัวดีตัวร้ายสุด อืมพี่ฮิวโก้ของผม ผมว่าเขาชอบเล่นบทแนวนี้นะ รู้สึกว่าเขาเล่นแนวนี้มาสักสองเรื่องแล้ว บทแบบเดียวกันเลย เป็นมือปืน เป็นอะไรที่แบบว่าเซอร์เซอร์หน่อยอะโหดโหดอะผมว่าพี่แกชอบอะบทเนี้ยอืมส่วนมีฉากหนึ่งนะครับที่มีคนดราม่าว่าคิดทำไมอะฉากเนี้ยผู้กำกับคิดได้ยังไง ให้เอาพระเอกมาเอาคืนพวกเด็ก ๆ แล้วถือปืนมา พอถือปืนมาเสร็จไม่กล้าใช้ แล้วก็โดนวัยรุ่นแย่งปืนไปแล้วก็ยิงลงพื้นตกใจกลัว ทุกคนพระเอกเป็นพนักงานเงินเดือนนะเว้ยชีวิตไม่ได้ผาดโผนอะไร พนักงานแบงค์เช้าทำงานเย็นกลับบ้านเวลาไปเจออะไรแบบเนี้ยตอนแรกก็ใจกล้าแหละโมโห ถูกเอาเงินไป แต่พอเจอจริงๆอ่ะก็ต้องจ่อยก็ต้องนอย ถูกแล้ว โดยรวมนะครับ ไม้ให้ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ใครชอบตรงไหน ใครไม่ชอบตรงไหน มาเม้นบอกไม้กันนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง MyeReal ไว้ด้วย บ๊ายบาย